It's over 9,000! Over 9,000! Over 9,000! 9,000!
สวัสดีครับ พบกับพี่ปานเหมือนเดิมในเกม Pixel Painter ก็วันนี้มาพบกันในช่วง ฟอร์มเกลียนเซียนตบไก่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  ก็ เหมือนเดิมครับ Echo ทำเอง ไม่มี CG ใดๆทั้งสิ้น ว่า ก็วันก็ต้องพูดถึงนี้ก่อนเลย ขอขอบคุณ น้องปอ หรือว่าณเดชน์ณดูดอะไรก็ตามอ่ะที่พูดถึงนะแล้วก็ ทำให้พี่ป่านเนี่ย ยอด Subscribe พุ่งขึ้นโอ้โห ยิ่งกว่าเศรษฐกิจไทยเหมือนเดิม ก็ วันนี้เราจะมาพบกันในโจทย์นกนะ ก็ ไปดูกันเลยดีกว่าว่า พี่ป่านจะวาดนกอะไรและพี่ป่านจะนกไหม แฮ่ไม่เกี่ยว ไปดูกันเลย เราก็มาคิดก่อนว่าเราจะวาด นกอะไร ซึ่งพี่ป่านเนี่ย ไม่เคยนกนะพี่ป่านก็เลย ไม่รู้ว่านกว่ายังไง ไม่ใช่ อันนี้พี่ป่านว่าไม่เกี่ยวแหละ <laughs> ก็ เอาเป็นนกแก้วสีเขียวใช่ไหม น่าจะ โอเคเพราะว่าปกติแล้ว ไม่ค่อยได้ใช้สีเขียววาดนกเท่าไหร่ เดี๋ยวก็มาวาดให้น้องดูก่อนอื่นแล้วก็วาด รูปร่างของนกขึ้นมาก่อน แล้วก็ลงสีไปเลย นะ เช่นเคยแบบปกติ แล้วก็วาด นี่ ปากนกใช่ไหม ปึ๊บ แล้วเราก็ลงสีเหลือง ไม่รู้ว่าพี่หวังคิดว่ามันเป็นสีเหลืองนะคนอื่นคิดว่าไงพี่หวังไม่รู้อะแล้วก็เอาสี เข้มๆมาเก็บเงาเหมือนเดิม ปึ๊บ แล้วก็เอาสีอ่อนมาเก็บนิดหน่อย สวยงาม เสร็จแล้วก็ เอาสีเขียว อ่อนก่อน มา ทำเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะคิ้วเหรอ คิ้วนกปะไม่รู้อะ แต่เหมือนเคยเห็นว่ามันจะมี เป็นอย่างเงี้ยนะมันก็ไม่รู้ว่าใช่เปล่า เอาเป็นว่าแค่วาดออกมาสวยก็พอแล้วใช่ไหม <laughs> ก็เราก็เอาสีเข้มมาลงเงา พี่ป่านคิดว่าพี่ป่านพูดสอนไปเนี่ยไม่รู้มีน้องสัก ถึงสัก 20% ไหมเนี่ยที่ ฟังที่พี่ป่านอธิบายไป ส่วนมากน่าจะเป็นลอกหรือเปล่าเนี่ย พี่ป่านก็อยากให้น้องๆได้ใช้ความคิด ของตัวเองมากนะ ลองเอาที่พี่ป่านสอนว่าเนี่ย ไปปรับใช้กับจินตนาการของตัวเอง น่าจะดีกว่าไหม พี่ป่านคิดว่า อ้าวใครทักมา อ๋อ ก็ช่างมันเราก็มาดูนกของเราต่อ นี่พอเราเก็บเงาปีกทั้งสองฝั่งก็เริ่มดูเป็นนก แต่พี่ป่านไม่เคยนกนะย้ำอีกที <laughs> ก็ ไม่ไร้สาระมันก็ ไม่ค่อยเหมือนพี่ป่านเท่าไหร่แล้วก็เอาสีดำมาวาดตาแล้วก็สีขาวเก็บ เพื่อความน่ารัก จุดแล้วมันไม่ค่อยโอเคเราก็ระบายแทน ดูดี และเนื่องจากว่าเวลาเหลือเยอะมาก ก็เลย ตัดสินใจที่จะ วาด จุดยืนนะครับจุดยืนของนกนกก็ต้องมีจุดยืน ไม่ใช่จุดยืนในสังคมนะจุดยืนของมันนะฮะ คือกิ่งไม้นั่นเอง ก็เดี๋ยวพี่ป่านก็จะ ทำคลิปนี้เป็น คลิปต้อนรับ วันไปเรียนวันที่เท่าไหร่นะ3ของเด็กๆทุกคน ซึ่งพี่ป่านก็ได้นอนแบบสบายๆอะนะ นอนจนเหนื่อยอะ เพราะว่าพี่ป่านปิดเทอมแล้ว <laughs> แล้วก็เก็บสีท้องฟ้านิดนึง ระบายเข้าไป เวลายังเหลืออยู่เลยอะ ก็ถ้า น้องๆวาดแล้วเหลือเวลาอะไรอย่างนี้ก็ จะทำอะไรก็แล้วแต่น้องๆเลยครับ พี่ป่านก็ระบายระบายเพิ่ม จุดประสงค์ของการสอนของพี่ป่านก็ย้ำไว้นะครับว่า ต้องการที่จะให้ เซิร์ฟเวอร์ของประเทศเราเนี่ยมีคนเก่งๆมากขึ้น เพื่อกันการโหวตที่ ไม่มีประสิทธิภาพและความยุติธรรมใดๆทั้งสิ้นนะฮะกระดาษเปล่าก็ชนะอะไรประมาณนั้น อย่างเช่นในคลิปนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีฮะ สำหรับน้องที่บอกว่าพี่ป่านไม่ให้ คนอื่นอย่างนี้ ก็ถ้าวาดสวยพี่ป่านก็อยากให้นะ แต่ถ้า วาดมาแบบ ตัวก้างอย่างนี้ ก็คงไม่อยากให้อะนะ จะว่าพี่ป่านยังไงดีอะ ก็ วาดสวยก็ควรให้นะครับ วาด ไม่สวยสำหรับพี่ป่านก็ ไม่ต้องให้ก็ได้ป่ะ ไม่รู้นะ อันนี้พี่ป่านคิดอย่างนี้ ดูสิ เนี่ย ให้ทำไมนะไอ้รูปธงอะนะ อะไรน่ะ โห นกแบบพื้นฐานสุดๆ ขี่เป็นเลข3อะ แล้วก็ไก่ยืนบนกระดาษขาว <laughs> ก็ ความจริงมันก็ ดูมีความเป็นไก่ดีครับ ก็ดูรู้ว่าเป็นนก ตัวนั้นก็ นกเบี้ยวๆหน่อยก็ นี่เราก็เลยต้อง แฟร์ๆหน่อย เงี้ย เนี่ย คือเขาชมพี่ป่าน แต่ เขาโหวตให้กับแฟนสาวของเขา ซึ่งเขาเพิ่งเจอกันในเกมเมื่อตะกี้นี้ พี่ป่านก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า โอ้โห จะรักอะไรกัน ปานขนาดนั้น ในเมื่อเขาแฟร์แล้ว ดีมาก ขอบคุณครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ ขอบคุณที่มารับชมนะครับ บ๊ายบาย